มีคนถามกันเข้ามาเยอะว่า ไฟแนนซ์สามารถยึดรถได้ไหมหากเราค้างค่างวด การยึดที่ว่าเนี่ยคือยึดกลางถนนสวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับที่ติดตามฟังทนายคู่ใจไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังไหนก็ตามคนถามกันเข้ามาเยอะเกี่ยวกับค่างวดรถวันนี้ขอรวบรวมและก็ตอบสั้นๆเลยค่างวดรถตาม กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคที่เป็นประกาศสัญญาควบคุมธุรกิจการเช่าซื้อรถยนต์ไฟแนนซ์เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกำหนดสัญญาไว้เป็นมาตรฐานห้ามทำ นอกเหนือจากนี้ ซึ่งในสัญญาที่กำหนดเอาไว้จะมีเงื่อนไขการยกเลิกสัญญาซึ่งนำไปสู่การยึดรถ การยกเลิกสัญญาไฟแนนซ์จะต้องขาดชำระงวดติดต่อกัน3งวด 3งวดและไฟแนนซ์จะทำหนังสือบอกเลิกสัญญาอีก30วันเป็น4งวดหลังจากนั้นสินเชื่อไฟแนนซ์เขาถึงสามารถยึดรถได้ แต่ในกระบวนการในการยึดทรัพย์สินของลูกหนี้นั้นหากลูกหนี้ยินยอมให้ยึดเขาก็ยึดได้หากลูกหนี้ไม่ยินยอมให้ยึดเขาก็ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลจะไปบังคับขู่เข็นให้ผู้ครอบครองรถส่งมอบรถยนต์คืนไฟแนนซ์โดยใช้การข่มขู่คุกคามหรือใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือกักขังเขาไว้ในรถหรือห้ามเขาขับรถออกไปจากจุดนั้นไม่สามารถทำได้มีกฎหมายพรบทวงถามหนี้กำหนดไว้เป็นการเฉพาะด้วยทีนี้ ไม่ได้แปลว่าเขายึดรถคุณไม่ได้แล้วคุณจะได้ใช้รถฟรีไม่ใช่ค่างวดที่คุณค้างอยู่เมื่อคุณไม่คืนรถเขาแต่คุณค้างเขา3นะบวกกับ30วันนะเป็น4เดือนนะ ประมาณ8เดือนถึง10เดือนบริษัทไฟแนนซ์ถ้ากรณีเขาไม่ได้ยึดรถคืนเนี่ยเขาจะฟ้องต่อศาลเมื่อเขาฟ้องต่อศาลค่าผ่อนที่เป็นค่างวดรถเขาจะคิดเป็นค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถคือสุดท้ายที่ผมพูดมาเนี่ยไอ้ค่าเช่าซื้อเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายตอนศาลพิพากษาอยู่ดีเพียงแค่ว่าในช่วงแกลบเนี่ย8ถึง10เดือนเนี่ย คุณมีเวลาหายใจถ้าคุณเป็นนักธุรกิจหาเงินหมุนได้เอาเงินมาจ่ายเข้าตอนศาลคุณก็อาจจะได้รถกลับไปใช้แต่อย่างไรก็ตามครับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คงไม่ง่ายสำหรับทุกคนถามว่าอ้าวแล้วรถไฟแนนซ์เขายึดไปเขาไปขายเราต้องรับผิดชอบไหมรับผิดชอบในส่วนต่างอยู่ครับแม้จะมีคำตัดสินของศาลฎีกาในบางกรณีที่ไม่ต้องรับผิดชอบก็จะเป็นกรณีผู้ค้ำประกันเป็นกรณีการแจ้งไปยังลูกค้าว่าเขาจะเอารถไปประมูลจะมาคัดค้านราคาไหมแล้วไฟแนนซ์เขาลืมแจ้ง เขาก็สู้ประเด็นนี้ไปถึงศาลพอไปถึงศาล ลูกค้าก็ชนะ พ้นความรับผิดในการต้องรับผิดชอบค่าส่วนต่างก็คือว่าง่ายๆเคยมีลูกค้าชนะไฟแนนซ์เอารถไปคืนแล้วจบ แต่หลังจากนั้นปรากฏไฟแนนซ์เขาจะใช้มุกนี้ครับเขาจะไม่เซ็นรับรถคืนถ้าคุณไม่ยอมเซ็นว่าคุณจะรับผิดชอบค่าหนี้ส่วนที่เหลือหลังจากขายแล้ว ตรงนี้เนี่ยแหละครับที่หน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคยังไม่มีความชัดเจนออกมา ว่าถ้าเอารถไปคืน ไม่ต้องรับผิดชอบเลยได้ไหมเมื่อหน่วยงานเขาไม่ได้กำกับดูแล ก็จะเป็นเรื่องของเอกชนก็คือลูกค้ากับผู้ประกอบการก็คือสินเชื่อไฟแนนซ์นี่แหละกับตัวเราเนี่ยถ้าตอนเอาไปคืนเขาให้เซ็นแล้วเราเซ็นก็ยังต้องจ่าย แต่ถ้าเอาไปคืนเขารับคืนมาเฉยๆโดยไม่ได้เซ็นอะไร เราก็ไม่ต้องจ่าย แต่มันเป็นเทคนิคทางกฎหมาย เอาง่ายๆครับไฟแนนซ์3เดือนทำหนังสือบอกเลิกอีก30วัน8-10 เดือน ไม่จ่ายเขาเลยรถก็อยู่กับตัวเองเขาฟ้องศาลถึงเวลามีคำสั่งศาลมาคุณต้องคืน